ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยสสวันอยู่บำรุงสสกรุงเทพพรรคเพื่อไทย ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ไลฟ์สดนะครับผ่าน Facebook ส่วนตัววันอยู่บำรุง
ใครเบื่อมึงเนี่ยใครเบื่อคุณมงคลกิจที่มายุ่งกับคดีแตงโมมั่ง
ก็พูดถึงสสเต้มงคลกิจนะ
บางคนบอกอะไรนะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยการอยู่เฉยๆการไม่ไปยุ่งเหยิงไม่
เป็นเพื่อนสสในสภา ประมาณว่าโอ้โหเนี่ย
แทรกแซงคดีเขาเนี่ยคือการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้ว
ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องคดีของคุณแตงโมโดยเฉพาะในช่วงเวลาขณะนี้เนี่ย
ไม่ใช่หน้าที่ของสส
มันเกินบทบาทหน้าที่ของสสไปแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเรื่องผ้าที่ไปเชื่อบังแจ็ค
ทีแรกจะเป็นพระเอก
อืม
หรือเมื่อวันก่อนก็
อยู่แล้ว พอคุยกับไอ้บังอุปโลกเข้าไปหน่อย
แถลงเกี่ยวกับเรื่องของโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างที่
ผ้าเช็ดกระทะโรตี
มีเรื่องจินตนาการอะไรกันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลอยอยู่เจ้าพระยาจมอยู่เจ้าพระยาหรือลอยไปไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนก่อนนะฮะ
คดีครูจอมทรัพย์อะ ไปยุ่งวุ่นวายเขาจนพนักงานสอบสวนก็ต้องฆ่าตัวตายอะ บาปกรรม ใครเบื่อมึงเนี่ยใครเบื่อคุณมงคลกิจที่มายุ่งกับคดีแตงโมมั่ง บางคนบอกอะไรนะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยการอยู่เฉยๆการไม่ไปยุ่งเหยิงไม่แทรกแซงคดีเขาเนี่ยคือการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้วไม่ใช่หน้าที่ของสส พอคุยกับไอ้บังอุปโลกเข้าไปหน่อย แล้วผ้าเช็ดกระทะโรตี ลอยอยู่เจ้าพระยาจมอยู่เจ้าพระยาหรือลอยไปไหนก็ไม่รู้ไปโผล่อเมริกา
นี่ฮะ คือ30นาทีได้
อืม
ใครเบื่อมึงเนี่ยใครเบื่อคุณมงคลกิจที่มายุ่งกับคดีแตงโมมั่ง
ครึ่งชั่วโมงได้นะฮะที่คุณวันโพสต์เมื่อวานไม่ใช่โพสต์ไลฟ์เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บางคนบอกอะไรนะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยการอยู่เฉยๆการไม่ไปยุ่งเหยิงไม่
ไม่ต้องมีอะไรแคปชั่นอะไรระบุทั้งนั้น
แทรกแซงคดี
ใช่คือพูดแบบ
คือการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แล้ว
พูดชื่อตรงๆพูด
ไม่ใช่หน้าที่ของสส
โอ้โห
ความรู้สึกตรงๆ
ดูสีหน้าแววตาน้ำเสียงนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ คือเหมือนกับว่าคุณวันอยู่บำรุงเองก็รู้สึกว่าแม่บทบาทของคุณมงคลกิจเนี่ยที่เป็นสสเนี่ยนะ
ทีแรกจะเป็นพระเอกอยู่แล้ว พอคุยกับไอ้บังอุปโลกเข้าไปหน่อย
เกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมเนี่ยมัน
ผ้าเช็ดกระทะโรตี
ดูล้ำเส้นเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้น
อืม
เจ้าพระยาจมอยู่เจ้าพระยา
บางช่วงเวลาคุณวันยังพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับที่ว่าสสเต้เองเคย ไปแสดงท่าที
คุยกันรู้เรื่อง
ลามปามคุณพ่อของคุณวันก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็มีหรือว่า เคยไปพูดประเด็นคดีในอดีตคดีหนึ่งทำให้พนักงานสอบสวนเขาฆ่าตัวตายก็มี
ค่ะ
นะคือคุณวันเนี่ยมองว่าการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนของเจ้าพนักงานเนี่ยในคดีคุณแตงโมเนี่ย
ตลาดไหนเนี่ย
โดยเฉพาะไปเชื่อเรื่องผ้าผูกเอวสีขาวไปเชื่อบังแจ็คเนี่ย
คุยอีกแหมมองตา
คือมันไปกันใหญ่แล้ว
มองตาพี่ นักเลง
นะแล้วเป็นสสไป ก้าวล่วงการทำงานของเจ้าพนักงานของตำรวจเนี่ยอันนี้มัน ก็มีบทบัญญัติมีกฎหมายที่เขาห้ามเอาไว้ด้วย
อืม
คุณวันยังบอกว่าคดีของคุณแตงโมตอนแรกๆเนี่ยสสเต้เนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวตอนแรกเหมือนจะเป็นพระเอกอยู่แล้ว สุดท้ายมาตกม้าตายตอนไปเชื่อบังแจ็คเรื่องผ้าผูกเอวของคุณแตงโม คุณวันก็เลยฝากไปถึงสสเต้ว่าควรจะอยู่เฉยๆนิ่งๆดีกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่สสแล้วมันดูไม่มีสาระเลยนี่นะฮะ เหมือนกับว่าออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์เนี่ย เมื่อวานเนี่ยเหมือนแบบ สุดจะทนแล้วอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
นี่นะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆตรงนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คนอย่าไปเชื่อคนพันนี้นะครับ
คือ คุณวันก็เหมือนกับ คงจะมองอะในช่วงเวลาที่ผ่านมาสสมงคลกิจตั้งแต่ลงพื้นที่ตั้งแต่ไปช่วยหาร่างใช่ไหม สุดท้ายมีการไปหาร่างวันนั้นไปจุดธูปทำพิธีอะไรแล้วก็เจอร่างพอดี ก็ไปตามต่อเรื่องคลิปวิดีโอ ไปถลงแถลงหรือว่า
จริงๆนะเขาจบวิศวะเขาเรียน
ไปเรื่องพงเรื่องผ้าอะไรพวกนี้นะครับ
ผมชื่นชมนะ
อ้าวทีนี้ฟังทางคุณวันไปละ
ค่ะ
ไลฟ์เมื่อวานนะฮะ เราก็เลยลองถามทางสสเต้มงคลกิจหน่อยคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนี่ฮะ วันนี้ก็คุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับนี่ คือสสเต้มงคลกิจเนี่ยเขายืนยันนะเขาบอกเขาไม่เคยกร่างไม่เคยทำตัวเป็นนักเลง
ใช่
ไม่เคยไปลามปามอะไรคุณพ่อของคุณวันก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ท่านเป็นอดีตสสอดีตรัฐมนตรีนะฮะ แต่ที่ทำให้ไม่พอใจเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ปัญหาส่วนตัวที่สสเต้เนี่ยเคยให้มีการตรวจสอบเรื่องรถหรูหนีภาษี แล้วก็การทุจริตด้านคมนาคมในสมัยนั้นหรือเปล่า จนมันไปกระทบกับนักการเมืองหลายคน ทีนี้ที่คุณวันพูดถึงเรื่องพนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายสสเต้บอกว่าไม่เคยไปกดดัน แต่ตำรวจเนี่ยต้องทำงานท่ามกลางความกดดันอยู่แล้วเพราะทุกคนเนี่ยรอดูความยุติธรรมในคดีอยู่ การเสียชีวิตของพนักงานสอบสวนในเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องโรคส่วนตัวไม่เกี่ยวกับคดี
แล้วก็พี่นาง
สสเต้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ บอกว่าถ้าเกิดคุณวันอยู่บำรุงนะจะมีปัญหากับบังแจ็คหรือไม่พอใจบังแจ็คอะไรยังไงเนี่ย ก็อย่าดึงตัวของสสเต้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะตัวสสเต้เขาบอกเขาไม่เคยโพสต์ไม่เคยไลฟ์อะไรพาดพิงถึงคุณวันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสสเต้อันนี้เขาบอกกับเรานะ
อืม
เขาบอก เขาขอเตือนครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ลองฟังดูแล้วกันนะฮะ
คือก็หางานให้มันเยอะๆสิไม่ใช่จะมีเฉพาะฉีดยุงทำหมันหมาทำหมันแมว แล้วก็แจกข้าวเวลาน้ำท่วม ก็หัดทำอย่างอื่นบ้างสิที่มันนอกเหนือจาก 3-4 อย่างเนี้ย
ค่ะ
คือพี่วันเนี่ย แกก็ไลฟ์สดของแกไปนะฮะ ผมไม่เคยไป พาดพิงอะไรด้วยเลย
ค่ะ
หรืออยากจะให้ผม วกกลับ มาพาดพิง ผมจะได้รื้อฟื้นความจำสัก20 ปี
อยากฝากอะไรถึงคุณวันอยู่บำรุงไหมคะหลังจากที่เขาไลฟ์สดออกมากว่า30 นาที
หางานทำเยอะๆคือก็หางานให้มันเยอะๆสิ
ปกติคุณวันก็ดูไทยรัฐนิวส์โชว์อยู่ด้วยนะ
ค่ะอ๋อเหรอคะ
เผื่อจะมีอะไรชี้แจงอะไรกันเพิ่มเติมก็บอกเราได้
โอ้โหพี่อุ๋ยแต่ละคนแต่ละท่าน คำพูดของแต่ละท่านเนี่ยค่ะแต่ละประโยค
คือ ผมก็นั่งฟังคุณวันนั่นแหละฟังละเอียดยิบแล้วก็เลยทีมข่าวเราก็ลองถามสสเต้ว่ามันเป็นยังไงกัน
ค่ะ
เขาก็เลยฝากกลับมาอะไรประมาณอย่างนี้
อือหือ
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ครับ